สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel วันนี้กลับมาพบกันช่วงเย็นๆนะครับ อัปเดต อาหารแพะรอบบ่ายรอบเย็นทุกวันนะครับ กลับมาวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับบ้านไอฟาร์มแพะ แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยนะครับ ทาง2ช่องทางด้วยนะครับ ช่องทางทาง Facebook นะครับกานต์แสงทองมีเดีย FM ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้กำลังใจและก็ติดตามนะครับกด Subscribe กดติดตามช่องเรา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆอีกทางช่องทางหนึ่งด้วยนะครับผ่านช่องทางของเราให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ศึกษาหรือว่าติดตามผลงานติดตามข่าว นัดแพะนะครับ ก็ตามที่ได้นำเรียนไปแล้วนะครับได้หลาย EP นะครับทั้งเบอร์โทรทั้งส่วนผู้เกี่ยวข้องทั้งประโยชน์ที่พี่น้องจะได้รับจากการชมคลิปของเรานะครับช่องทางของเรานั่นเองครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย FC ทั่วประเทศนะครับ ตลาดนัดแพะ จุดรับแพะราคาแพะเดือนล่าสุด สำหรับพี่น้อง FC ที่ติดตามหลายๆคลิปนะครับเราได้แจ้งทุกคลิปนะครับว่าราคาอ้างอิงราคาใกล้เคียงกับราคาแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอพี่น้องทางภาคเหนือนะครับ FC ทางภาคเหนือก็ ทราบกันแล้วนะครับว่าราคาแพะนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาแพะทางภาคเหนือก็เลทราคาเกิน110 บาทเดือนที่แล้วนะครับ อีสานทางจังหวัดเลยก็อยู่ที่ประมาณ110 บาท นะครับส่วนภาคกลางก็ราคาอ้างอิงนะครับ110 บาท115 บาทนะครับต้นทุนต่ำสำหรับพ่อค้าที่แจ้งมาแล้วนะครับแล้วก็ FC ที่นำเรียนไปแล้วส่วนทางภาคใต้นะครับ135 บาทตามที่ FC ได้ส่งให้เราได้รับทราบนะครับ140 บาทนะครับก็ถือว่าอาจจะลงมานิดหนึ่งสำหรับทางภาคใต้นิดหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็เกิน140 บาท ส่วนทางอีสานบนนะครับ103 115 บาท110 บาท100 บาทนะครับโดยรวมแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ105 บาท110 บาท ก็ถือว่าอาจจะเป็นราคาที่อาจจะต่ำลงมาสักประมาณ5 บาทนะครับจากเดือนที่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า ราคาโดยรวมที่เราได้รับทราบจากทาง FC นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ100 บาท นะครับ100 บาท105 บาท110 บาทไม่เกินนี้นะครับนั่นหมายความว่าเกษตรกรเองก็ รู้ว่า ราคานั้นนะครับอ้างอิง ประมาณนี้นะครับอ้างอิงประมาณนี้แล้วก็เป็นราคาที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับทั่วประเทศก็คือ100 บาท105 บาท110 บาทนะครับหลายๆท่านก็อาจจะไม่อยากบอกว่าพื้นที่ไหนบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ FC บางท่านก็อาจจะสงวนไว้บ้าง นะครับหรืออาจจะต้องการที่จะแบ่งปันว่าราคาเท่าไหร่กันแน่ นะครับอ้างอิงในแต่ละอำเภอ จังหวัดต่างๆก็อาจจะราคาอาจจะเกินนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าราคาอาจจะเกิน110 บาท นะครับหลายๆอำเภอก็บอกว่าจริงๆแล้วเกษตรกรนั้นพอใจอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าพอใจในระดับหนึ่งแต่ว่าความที่เราต้องการที่จะให้เกิน110นะครับความต้องการเป็นความอยากได้ที่เราอยากจะได้เกินนี้ก็มี นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติว่าเกษตรกรก็อยากจะมีนะครับ ราคาดีๆนะครับให้เกษตรกรนั้นอยู่ได้นะครับเพื่อที่จะไปพัฒนาฟาร์มไปพัฒนาสายพันธุ์ที่ดีต่อไปนะครับก็ส่วนของราคาแพะถ้าเทียบกับราคาวัวราคาอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ ใช้ได้เลยนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่พี่น้องเกษตรกรนั้น รับได้ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าไม่ต่ำมากจนเกินไป นะครับบางอำเภอก็เห็นแจ้งเข้ามาบอกว่า90 บาท 95 บาทอยู่เลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ท่านก็แล้วกันนะครับก็ส่วนของพี่น้องที่กำลัง ต้องการราคาก็คิดว่าช่วงปลายฝนช่วงต้นหนาวนี่แหละนะครับก็อาจจะมีราคาที่ขยับสูงขึ้นอีกนิดนึงสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เลี้ยงแพะนะครับได้หลายปัจจัยซึ่งจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับก็คือการตั้งกลุ่มการที่จะต้องมี เพื่อนๆสมาชิกที่รวมตัวกันได้นะครับสามารถที่จะ รู้ว่าราคาแพะเท่าไหร่ ราคาแพะเท่าไหร่ในแต่ละเดือนหรือว่ามีการรวมตัวกันสามารถที่จะรู้ได้ว่าแพะนั้นราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทั้งราคาแพะที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับเป็นราคาที่ใกล้เคียงกันทั้งหมด แล้วก็เกษตรกรเองก็ คิดว่าการรวมตัวกันก็เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะครับที่เลี้ยงแพะ แล้วก็ทั้งจำนวนแพะที่ได้ในแต่ละรอบเดือนแต่ละรอบ2เดือนก็ว่ากันไปนะครับเกษตรกรเองก็ยังมีความหวังกับการเลี้ยงแพะแล้วก็ยังต้องการให้ตลาดนั้นมีราคาที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ส่วนที่พี่น้อง รับทราบกันว่าราคาแพะ จากนี้ไปจะเป็นอย่างไรก็ทิศทางของโควิดด้วยนะครับ ผลกระทบจากโควิดผลกระทบจากพี่น้องที่เลี้ยงแพะตอนนี้ก็ถือว่าปริมาณแพะนะครับไม่ได้ล้นตลาดนะครับก็ถือว่าไม่ได้ล้นตลาดไม่ได้ทำให้ตลาดนั้นเสียหายอะไรนะครับก็เป็นเรื่องของการส่งออกเท่านั้นเองครับที่ทำให้ราคาแพะนั้น ชะงักตัวอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับก็ถือว่า มีการปรับราคาขึ้นบ้างนะครับใน2เดือนให้หลังแต่ก็ถือว่าเป็นการขยับตัวแบบช้านะครับก็ถือว่า ไม่เหมือนกับ 2-3 เดือนที่ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมีราคาที่สูงกว่านี้เยอะ นะครับเกษตรกรหลายท่านบอกว่า130 บาทขอ130 บาทนะครับ ก็เป็นความแสดงความคิดเห็นวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับ FC ที่ แสดงความคิดเห็นเรื่องของราคาขอ130บ้างขอ120บ้าง นะครับเกษตรกรเองก็คิดว่านะครับเป็นเรื่องที่ต้อง พัฒนาต่อไปนะครับในเรื่องของน้ำหนักตัวในเรื่องของสายพันธุ์และก็ต้นทุนที่ผลิตลูกแพะนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามผลงานทางช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทั้งการกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับกับพี่น้องชาวแพะเรื่องของตลาดนัดแพะด้วย วันนี้กับ FC ทั่วประเทศนะครับ เกษตรกรที่เลี้ยงแพะด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็พี่น้องที่ติดต่อ สอบถามเรื่องของราคาแพะเข้ามาด้วยนะครับส่วนหนึ่ง ตลาดนัดแพะซึ่ง แต่ละพื้นที่นะครับอย่างเช่นทางอุดรธานี นะครับพี่น้องทางอุดรธานีทางหนองบัวลำพู นะครับที่ติดต่อเข้ามาเยอะนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าทางหนองบัวลำพูทางสีชมพูนะครับศรีบุญเรือง ชุมแพนะครับคอนสารชัยภูมิภูเขียว นะครับพื้นที่ทางขอนแก่นไปทางกาฬสินธุ์ทางสารคามด้วยก็ FC พี่น้องก็แจ้งเข้ามาเยอะนะครับขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับการแจ้งข่าวเข้ามาให้กำลังใจกันเข้ามาแล้วก็ติดตามผลงานของเราด้วย ราคาแพะซึ่งก็อ้างอิงได้เลยนะครับว่าตลาดนัดแพะนั้นนะครับมีความเคลื่อนไหวโดยตลอด นะครับซึ่งหลายๆท่านก็ทราบกันดีนะครับ แพะยังไม่พอต่อความต้องการของตลาด แล้วก็เรื่องของราคาแพะที่ไม่ถือว่า ต่ำมากนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่หลายๆท่านบอกว่าพอใจแล้วกับราคานี้แล้วก็ทั้ง ส่วนของ การตั้งกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น ตลาดนัดแพะแต่ละเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีความเคลื่อนไหวอยู่แล้วอย่างเช่นพี่น้องทางเอราวัณจังหวัดเลย นะครับซึ่งผมได้มีโอกาสได้ไปถ่ายบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันก็บ่อยครั้งนะครับก็ทำให้เกษตรกรพี่น้อง ได้ทราบข่าวคราวกัน นะครับได้ติดตามกันแล้วก็ได้ติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรด้วยนะครับผมก็มีทั้งเบอร์โทรมีทั้งรายละเอียดที่จะต้องให้ท่านได้รับทราบจากข้อมูลต่างๆที่ผมไปสัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ซึ่งท่านก็ได้ประโยชน์นะครับก็ถือว่าเกษตรกรนั้นก็ ติดต่อกันได้โดยตรงนะครับสอบถามกันได้โดยตรงคอมเมนต์ใต้คลิปท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ศึกษาดูนะครับได้หลายคลิปว่าเราได้มีรายละเอียดต่างๆให้คุณผู้ชมพี่น้องชาวแพะได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับตลาดนัดแพะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ FC ทั่วประเทศกำลังใจทุกกำลังใจที่มอบให้ผมหนุ่มการนะครับแล้วก็ทางช่องทางที่ติดต่อ ช่องกานต์แสงทองมีเดียด้วยนะครับทางใต้คลิปด้วยนะครับแล้วก็ทั้งช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดีย FM ทางช่องทางเพจนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมวังสะพุงจังหวัดเลย บ้านไอฟาร์มแพะอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อันนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่พี่น้องที่จะสอบถามเรื่องของ พ่อแม่พันธุ์บอร้อยบอเลือดสูงพ่อแม่พันธุ์ชั้นดีและหลากหลายสายพันธุ์นะครับก็ติดต่อกันได้สำหรับบ้านไอฟาร์มแพะ 0614188300 ติดต่อที่ผมก็ได้นะครับ กานต์ แสงทอง 0939654964 ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เพื่อนๆที่ติดตามให้กำลังใจในหลายๆ EP ที่ผ่านมาขอบพระคุณมากๆครับสำหรับ EP นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ EP หน้าบทสัมภาษณ์ดีๆ หรือว่าข้อมูลดีๆสำหรับการเลี้ยงแพะนะครับ เราจะติดตามผลงานค้นคว้ามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันผ่านทางช่องทางนี้นะครับพบกันใหม่สำหรับ EP หน้า ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ EP นี้สวัสดีครับ